หัวหน้าห้องบอกลูก
สวนกุหลาบเคารพ
สวัสดีครับ เริ่มเลย วันนี้นะครับลูกเราจะเรียนในเรื่องของอ่านจบครบสาระ เห็นหน้าจอไหมเอ่ย เห็นหน้าจอไหมครับ เห็นนะคุณมีคำถามถามดูดูนี่นะท หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ถึงหกทับหกตอบคำถามจากการอ่านประเภทต่างๆภายในเวลาที่กำหนด นี่เขาเรียกว่าตัวชี้วัด หนูคิดว่าจากตัวชี้วัดเนี้ยวันเนี้ยคาบเนี้ยอยากเห็นอะไรในห้องเรียนหรืออยากเรียนอะไร ดูตามตัวชี้วัดนะ อยากเจออะไรบ้าง ต้องมีคำถาม ถูกปะต้องมีคำถาม แต่คำถามนั้นมาจากอะไร มาจากการอ่าน แสดงว่าเราต้องเรียนเรื่องการอ่าน เราต้องอ่านเสร็จแล้วต้องเป็นยังไง ตอบคำถาม แต่ที่สำคัญมีเงื่อนไขบอกไว้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านต้อง ภายในวันที่กำหนด หนูชอบอ่านไหม ไม่ชอบ ใครชอบอ่านยกมือ ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ใครไม่ชอบอ่านยกมือ แต่วันนี้ต้อง ต้องอ่าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะอ่านแบบไหน อ่านแล้วเราจะดีขึ้นหรือเปล่า การเป็นนักเรียนที่ดีต้องมีหนังสือกับปากกาและดินสอ มีหรือเปล่า เดี๋ยวครูแจกกระดาษ เอ สี่ ให้หนึ่งแผ่นนะลูก ให้หนึ่งแผ่น อ่ะส่งต่อ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นส่งต่อเลย หลังจากนั้นนักเรียนเขียนเพลงช้างที่นักเรียนเคยร้องสมัยเด็กๆ ให้เขียนไม่ได้ให้ร้อง เขียนเพลงช้างต่างคนต่างเขียน ห้ามลอกกัน เคยร้องแบบไหนเขียนแบบนั้น โอเค ใครยังไม่ได้กระดาษยกมือ ทำไมเขาไม่แบ่งกันดีๆเลยลูก แบ่งเป็นสองฝั่งสิลูกจ๋า อ่า เขียนเลย ได้แล้วเขียนเลย ให้เวลาสองนาที สองนาที เขียนเพลงช้างลูก ห้ามเปิดโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้ว เคยร้องยังไง เขียนมา ไม่ อย่าเสียงดังดิ เดี๋ยวเพื่อนลอก เดี๋ยวเพื่อนลอกแล้วพาเพื่อนผิดนะ
จำไม่ได้แล้ว
ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่พยายามเขียนหน่อยว่าจำได้แค่ไหนได้สักกี่ท่อน ยังไม่ได้กระดาษ
รู้ไหมรู้ไหมเพื่อน นี่กระดาษอยู่กับเราเป็น stack
อยู่ที่เพื่อนเพื่อนเอาไปเต็มเลย อ่ะ คืนส่งครูลูก เหลือคืนส่งครู
ไม่ก็เอามาลองนั่งเขียนไง
เอามาลองนั่งเขียน ขอบคุณนะครับ เหลือเวลาหนึ่งนาที เหลือเวลาหนึ่งนาที หัวหน้าเขียนเสร็จยังเพลงช้างอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นผู้หญิงต้องพูดให้เพราะ
เสร็จแล้วครับ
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 เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ใครเสร็จแล้วยกมือ จับคู่สองคน เข้าไปหันไปหาเพื่อนเลย แล้วร้องเพลงช้างให้เพื่อนฟังตามเวอร์ชันที่เราเขียน เออ
เขียนเสียงช้างอย่างนี้เหรอ
จับคู่แล้วใช่ไหมยังมีเพื่อนยังเขียนไม่เสร็จฝั่งนี้จับคู่ปุ๊บร้องให้ฟังแล้วดูว่าคู่ไหนที่ร้องเหมือนกันเป๊ะเลย
หนู
มีไหมร้องเหมือนกันกับร้องต่างกัน
หนู
เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง ยกมือขวาขึ้น ปิดปาก คำถามถามว่าพอร้องเสร็จปุ๊บคู่ไหนที่ร้องเหมือนกัน ทั้งเนื้อเลยนะให้แยกไปอยู่ซ้ายมือครู คู่ไหนที่ร้องต่างกันแค่นิดเดียวก็ถือว่าต่างกันใช่หรือไม่ให้แยกมาอยู่ซีกขวามืออ้าวแยกเลย ซ้ายซีกซ้ายมือครูคือร้องเหมือนกันเป๊ะซีกขวามือคือร้องต่างกัน ใครยังเขียนไม่เสร็จลองดูจับคู่กันเลย นี่คือ ไม่เหมือนกันอ่ะนั่งได้นั่งได้นั่งได้ แก๊งเหมือนโบกมือให้กล้องหน่อยกล้องแพนไปหาโบกมือให้กล้องหน่อยแก๊งเหมือน อ่าอ่ะพอหมดรอบหมดรอบแก๊งต่างแพนกล้องมองกล้อง เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวครูนับหนึ่งสองสามให้หนูขับร้องประสานเสียงเป็นวงคอรัสร้องเพลงช้างให้ดังที่สุดในทำนองตัวเองพร้อมยังหนึ่งสองสามเริ่ม ใครร้องช้าง สามครั้ง
หนู
ยกมือ
หนู
เอามือลงใครร้องช้างห้าครั้งยกมือ โอเคคำถามต่อมาหนูรู้ไหมเพลงช้างใครเป็นคนแต่ง หนูแต่งไม่ได้ลูก
ช้าง จัสตินบีเบอร์
จัสตินบีเบอร์
การกล้วย
อาสตินมัง
No เป็นคนไทยเป็นคนแต่งสิลูก
การกล้วย
คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง เป็น ครูดนตรีอาวุโสมากๆแต่หนูลองคิดตามเล่นๆว่าเพลงอ่ะมันเป็นเพลงจังหวะ สับจังหวะเป็นห้องๆหนูควรจะร้องช้างช้างคุณหญิงชิ้นแก่ยังพูดตรงๆแก่คุณหญิงชิ้นร้องช้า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 งอย่างนี้หรอมันต้องเป็นช้างช้างช้างแสดงว่าช้างของเราขึ้นต้นต้องกี่ช้าง สามช้างใครร้องห้าช้างต้องบอกก่อนนะไม่ผิดถ้าจะร้องห้าช้างตอนนี้เราพูดถึงความเป็นจริงที่ถูกต้องดั้งเดิมมีสามช้างเอาใหม่สามสี่ อ่าหยุด คุณหญิงชิ้นเป็นคนอาวุโสครูขอเรียกว่าคนแก่แล้วกันเนาะแก่แล้ว เวลาเขาเรียกเด็กๆ เขาจะเรียกว่าน้อง หรือเปล่า หรือมีสรรพนามไหนใช้แทน
หนู
เก่งมาก มันจึงเปลี่ยนเป็นช้างช้างช้าง หนู
เคยเห็นช้างหรือเปล่า
โนจ้ะที่รักไม่ใช่หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า หนูรู้จักช้างหรือเปล่า เอาเขียนให้ถูกต้อง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า เพราะเพลงนี้มีเจตนาจะบอกลักษณะของอะไร ลักษณะของช้างนะครับ ช้างมัน
ไม่เบา จมูกยาวเรียกว่างวง
มี
เขี้ยวใต้งวงเรียกว่า
อ่า ธรรมชาติของช้างเขี้ยวอยู่ใต้งวง หรืออยู่ข้างงวง
ข้างงวง
มันจึงไม่ใช่มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีเขี้ยวข้างงวง
สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา อันนี้คือเพลงช้างของคุณหญิงชิ้นนะลูกนะ ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว แสดงว่าที่เคยร้องมาเป็นยังไง จริงๆไม่ได้ผิด เขาเรียกว่าวรรณคดีมุขปาฐะ เวลาที่มันเล่าปากต่อปากมันย่อมเป็นยังไงลูก มันย่อมเปลี่ยน มันย่อมเพี้ยน แต่เจตนาดั้งเดิมหรือสาระสำคัญของเรื่องนี้ยังพูดถึงประเด็นอะไร ช้าง อะไรของช้าง ลักษณะของช้างหรือธรรมชาติทั่วไปของช้าง ถูกไหมลูก นี่คือเพลงร้องเล่นที่เราเคยร้องแต่สมัยเด็ก แต่เราต้องตอบให้ได้ว่า พอร้องแล้วเนี่ย เขาต้องการสื่อสารหรือต้องการบอกอะไรกับเรา เดี๋ยวทุกคนร้องพร้อมกัน เพราะๆหนึ่งรอบ ปรบมือให้จังหวะด้วย มีใครคล่อมจังหวะไหมลูก คล่อมจังหวะ งั้นออกเสียงเบาๆเหมือนครู หนึ่ง สอง สาม
ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตา
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงช้างช้างช้าง
หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
โอเคตบมือตัวเองหน่อยสรุปว่าเพลงนี้ต้องการบอกอะไรนะ บอกอะไรเกี่ยวกับช้าง อะไรของช้าง ลักษณะของช้างเป็นยังไงบ้าง มีจมูกยาว
มีเขี้ยวข้างงวง
มีเขี้ยวข้างงวง มีสองเขี้ยวข้างงวง ซึ่งหัวหน้าถามว่าแล้วถ้าไม่มีเขี้ยวล่ะครู ช้างตัวผู้ตัวเมีย ตัวไหนมีเขี้ยว
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียไม่มีเขี้ยวเนาะ แต่ถ้าเป็นช้างสีดอก็เป็นเขี้ยวอะไร
เขี้ยวกุด
เขี้ยวกุดเขี้ยวตันประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอ่านแล้วจับใจความสำคัญได้แค่ไหน หรือตอบคำถามได้แค่ไหน ลองดูภาพนี้ เลขที่ สิบสาม ยืน อ่านออกเสียงดังๆ เรื่องของปูหนึ่งสองสาม
เรื่องของปู ปูเป็นสัตว์น้ำปูที่อาศัยในน้ำเค็ม คือปูม้า ปูทะเล ส่วนปูที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด คือ ปูนา ปูมีก้ามหนึ่งคู่ และมีขาเดินสี่คู่ ปูกลุ่มหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนส่วนท้องให้นิ่มและขดงอตัว เพื่อเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยได้ เรียกว่าปูเสฉวน
อ่าตบมือ คำถามแรกถามว่าปูมีกล้ามและขารวมกันทั้งหมดเท่าไหร่
หก
อ่ามีหกมีแปดมีสี่
สิบแปด
ข้อความว่าไง ปูมีกล้ามหนึ่งคู่ โจทย์ถามว่าปูมีกล้ามและขารวมทั้งหมด
สิบ
สิบหนูตอบว่าห้าคู่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้
เพราะว่าเขาถามในรวมทั้งหมด
ได้ ถูกไหมเขาถามว่ารวมทั้งหมดตอบเป็นห้าคู่ก็ได้ หรือจะตอบเป็น
สิบขา
สิบขาได้ไหม
ได้
แสดงว่าหนูต้องวิเคราะห์คำถามให้ดี เวลาไปเจอข้อสอบที่สูงขึ้น ดูข้อที่สองปูชนิดใดที่ขดตัวเข้าไปในเปลือกหอยได้
ปูเสฉวน
ตรงไหนบอกไว้
ข้างล่างสุด
บรรทัดที่ บรรทัดที่สองจากข้างล่างหรือข้างบน สองจากข้างล่างเขาบอกว่าไงและขดตัวเพื่อเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยได้ เรียกว่าปูเสฉวนทันไหมดังนั้นเมื่อได้ข้อความมาแล้ว อ่านหลักการคืออ่านหนึ่งรอบ แล้วไปดูคำถาม อันนี้คือหลักการอ่านที่ถูกต้อง แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นข้อสอบที่บทอ่านเยอะ มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือให้ดูคำถามและตัวเลือกก่อน ไปดูว่าคำถามถามว่าอะไร แล้วค่อยย้อนกลับไปถามอะไร บทอ่าน เลขที่ต่อไป สามสิบ อยู่ไหนเอ่ย สุดที่รักของครู อ่านดังๆนะลูก แมวของยายสำลีเริ่ม
แมวของยายสำลี ยายสำลีมีแมวสองตัว ตัวหนึ่งชื่อวารี เพศผู้มีขนสั้นสีน้ำตาลชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิรา เพศเมียมีขนฟูสีขาว ชอบเล่นไหมพรม ยายสำลีรักเจ้าวารีและเจ้าวิรามาก ยายสำลีชอบให้แมวสองตัวกินปลาทู
ปรบมือให้เพื่อน เก่งมากคำถามแรก ยายสำลีมีแมวกี่ตัวชื่ออะไรบ้าง
สองตัว
ชื่อ
วารีกับวิลา
วารีกับวิ วารีแปลว่าอะไรรู้ไหม มีใครอยากตั้งชื่อเพื่อนชื่อน้องว่าวารีไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ มีความหมายดีนะ อุทกวารี ชนละทีชนละทานอย่างนี้ได้ ต่อมาแมวที่มีขนสั้นสีน้ำตาลชื่อว่าอะไร
ชื่อวารี
ตรงไหนบอกไว้
บรรทัดสอง
บรรทัดสองหนูสังเกตคำถามข้อหนึ่งข้อสองเป็นคำถามความรู้ความจำง่ายๆ ที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่
ถูกไหมดูจากบทอ่านแล้วครบเลยไหม ครบเลย เดี๋ยวข้อสอบครูจะค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆนะลูกนะ ต่อมา วิราชอบเล่นของเล่นชนิดใด
ไม่
ไหมพรมวิลาคือคนหรือแมว แมว สรุปว่าเรื่องนี้พูดถึง แมว หนูจำไว้นะเรื่องนี้ถ้าใจความสำคัญเป็นอะไรมันมักจะพูดถึงสิ่งนั้นซ้ำๆแสดงว่าบทนี้ทั้งบทให้ความสำคัญกับ แมว สุดท้ายยายสำลีชอบให้แมวกินอะไร บ้านใครเลี้ยงแมวยกมือ เอาไปต่อสองบทอ่านสังเกตว่ามันไม่ได้ยากเพราะมองจากบทแล้วตอบได้เลยใช่หรือไม่ต่อไปจะยากขึ้นจะยากขึ้น ครูขอเลขที่ เก้า ใครเอ่ย สุดที่รักของครูวันนี้เปล่งเสียงดังๆหน่อยนะลูกนะ บทอ่านยากด้วยอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นระวังหัวโขกระวังหัวโขก
เขียนไทยไม่ค่อยถูกเลย
ตรงนี้นะลูก
โคมโคมครึกครื้นคลื่นคลาน ปืนใหญ่ยิงประหารศึกซ้อมซ้อมรบเพื่อชำนาญ
เชิงประชิด
ชำนาญ เชิงประชิดยามอริ
อาริ
อริมาพร้อม
ห้อง
พ่อ จักสู้ ขึงขัง
ตบมือ ให้กำลังใจ คำถามถามว่าข้อใดไม่ได้อนุมานไม่ได้จากบทอ่านอนุมานแปลว่าอะไร
อนุมานแปลว่า
ใครตอบว่าลิงโดนชกนะ
พูดถึง
กล่าวถึงถูกต้องหรือจะแปลว่าอนุมานแปลง่ายๆคือคาดเดา ไม่สามารถเดาอะไรได้จากบทอ่านลองคิดก่อนให้เวลาคิดสามสิบวิ เดาไม่ได้จากบทอ่าน กอไก่บอกว่าบทอ่านกล่าวถึงการต่อสู้กับศัตรู ขอไข่บอกว่าบทอ่านกล่าวถึงการฝึกซ้อมอยู่เสมอ คอควายบอกว่าบทอ่านกล่าวถึงการใช้อาวุธสงคราม งองูบอกว่าบทอ่านกล่าวถึงการเตรียมป้องกันประเทศไม่ได้กล่าวถึงเดี๋ยวให้ยกมือเดี๋ยวให้ยกมือใครพร้อมตอบยัง
พร้อมแล้ว
ใครตอบกอไก่ยกมือ สามแสนชีวิต ขอไข่ ขอควาย งองู
เนาะ
ใครไม่ยกนะ โอเค อะไรนะจ๊ะ เอามือลงเอามือลง โครมโครมคระครึกครื้นครืนครานอันนี้เห็นอะไรได้ได้ยินอะไร
เสียง
ได้ยินเสียงจำไว้นะวรรณคดีภาพเสียงเคลื่อนไหวอันนี้ได้ยินอะไรชัดเจน
เสียง
มันโครมโครมไม่รู้ว่าโครมอะไรปืนใหญ่ยิงประหารศึกซ้อม
เป็น
ซ้อมยิงปืนใหญ่มีข้อไหนไหม ข้อสองบอกว่ากล่าวถึงการฝึกซ้อมอยู่เสมอได้ไหมแต่ว่าสองตอบไม่ได้แล้วถูกไหมลูกข้อสามบทอ่านกล่าวถึงการใช้อาวุธสงคราม
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่เป็นอาวุธสงครามไหม
ใช่
แสดงว่าขอไข่กับคอควาย
ไม่ใช่
เหลือกอไก่กับงองูดูต่อ ซ้อมรบเพื่อชำนาญเชิงประชิด ฝึกซ้อมการรบเพื่อมีการต่อสู้ ยามอริมาห้อมจะสู้เสิร์ฟขลังอริแปลว่าศัตรู เมื่อศัตรูมาล้อมประเทศจะได้ สู้ เหลือกอไก่กับงองูข้อไหนอนุมานไม่ได้
กอไก่
งองูบอกว่าบทอ่านกล่าวถึงการเตรียมป้องกันประเทศ กับบทอ่านกล่าวถึงการต่อสู้กับศัตรูสู้หรือยัง
ยัง
แสดงว่าตอบข้อกอไก่ ใครตอบถูกตบมือเก่งมาก นักเรียนสังเกตไหมว่านักเรียนอ่านแล้วครูพานักเรียนพยายามจับสาระสำคัญให้ได้ โดยตัดตัวเลือกแต่ละตัว เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวบทเดิมบทเดิมเลขที่เก้าอยากให้ใครอ่านแทนไหมลูก เลขที่ เอาคนนี้ เอาคนนี้นะเลือกคนนี้ครับ น่ากลัวจังเลยอ่ะ อ้าวครูอ่านใหม่ฟัง อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ปืนใหญ่ยิงประหารศึกซ้อม ซ้อมรบเพื่อชำนาญเชิงประชิด ยามอริมาห้อมจะสู้เสิร์ฟขลัง
บุคคลใดนำเหตุการณ์จากบทอ่านไปประยุกต์ใช้ได้เหมาะสมที่สุด อย่าเพิ่งรีบตอบอ่านก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก ใคร มีตัวละครอยู่ใบไผ่ใบปอใบบัวและใบหลิว ใครเอ่ย ใครดี ใครตอบกอไก่ยกมือ ใบไผ่ อยากแปลกต้องแตกต่าง ใครตอบใบปอ ใบบัว ใบหลิว ใจความสำคัญเมื่อสักครู่นี้พูดถึงอะไรนะลูก
การซ้อม
การซ้อม การเตรียมความพร้อมใช่ไหมเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แสดงว่าถ้าคนเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็จะสู้ได้ไหม
สู้ได้
จะทำได้ไหม
ทำได้
ดังนั้นคนที่ถูกต้องที่สุดคือใบอะไร
ใบหลิว
ใบหลิว เพราะใบหลิวหมั่นทบทวนบทเรียนตลอดเวลา จะสอบเมื่อไหร่ ใบหลิวเรียนครูประจักษ์ ครูประจักษ์จะสอบเมื่อไหร่ใบหลิวทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ตบมือคนที่ตอบถูกหน่อย อ่ะ ลองดูแบบอินโฟกราฟิกบ้าง อาหารเช้าสำคัญอย่างไร ช่วยคุมน้ำหนักได้ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ ลดโอกาสการเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดี กระตุ้นพลังสมองความจำทักษะการเรียนรู้และอารมณ์ดีคำถามถามว่าสาระสำคัญคืออะไร ถ้าตอบว่าสาระสำคัญคืออาหารเช้าใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่มันต้องขยายความอาหารเช้าเป็นยังไง
ความสำคัญ
ความสำหนูจะตอบว่าความสำคัญของอาหารเช้าประโยชน์ของอาหารเช้าอาหารเช้ามีประโยชน์หลายอย่างได้ไหม ได้ แสดงว่าอินโฟกราฟิกที่เราเจอกันก็สามารถบอกสาระสำคัญของมันได้อ่ะหนึ่งภาพสุดท้าย ให้เวลา สามสิบ วิคิดเองตอบเอง หมดเวลา หมดเวลาแล้ว สามสิบ วิ สาระสำคัญของอินโฟอันนี้คืออะไร
วิธีรักษา
วิธีรักษาคอมพิวเตอร์ วิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ไข ถูกเปล่าดีมากที่หนูไม่เลือกเอาหัวเรื่องมาตอบ เพราะถ้าหนูเอาหัวเรื่องมาตอบ มันไม่ได้เกิดจากการสรุปสาระสำคัญ มันคือ copy แล้ววาง แต่หนูต้องอ่านก่อนแล้วเรียบเรียงใหม่เป็นภาษาของเรา แสดงว่าคำว่าสาระสำคัญต้องเป็นภาษาใหม่ที่เราเป็นคนเรียบเรียงเอง โอเค น่าจะทำได้แล้วเกี่ยวกับการอ่านจับใจความภายในเวลาที่